อัปเดตข้อมูลกันต่ออาใครเป็นแฟน เจ เอ็ม ที J มา เอส จี ซี Coco อ่ะกับทางด้านคุณเพชรนั่นเองนะคะคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นั่นเองสวัสดีค่ะคุณเพชรค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณเพชรในตอนนี้ตลาดก็ยืนยืน โซนนี้อยู่โซนบนหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ก็ตลาดวันนี้อาจจะมีโมเมนตัมของการย่อบ้างนะครับตามทิศทางของตัวต่างประเทศอย่างเมื่อคืนเนี่ย
ก็ อืม
อเมริกาถอยลงมาพอสมควรนะครับแล้วก็ใช้หน้าหุ้นที่เป็นหน้าหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยที่เป็นภาพของการปรับฐานลงมาบ้างในนี้ได้คีย์วันนี้จะเห็นว่าเช้านี้ตัวเอเชียก็อาจจะเป็นภาพของการย่อลงมาเพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่าภาพระยะสั้นคือตลาดบ้านเรายังอยู่ในโซนที่แข็งแกร่งกว่าภูมิภาคนะครับวันนี้จะเห็นว่าย่อลงไปแดงๆเนี่ยตอนนี้เริ่มตีกลับเนี่ยอ่ะเท่าที่เราคุยกันตีกลับมาเขียวแล้วด้วยซ้ำไปนะครับก็โมเมนตัมคือ
อืม อืม ค่ะ
สัญญาณโดยรวมผมว่าบ้านเรายังเป็น ยังเป็นโมเมนตัมที่เศรษฐกิจในประเทศเนี่ยลุ้นในการค่อยๆฟื้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปกลับขึ้นมานะครับในเนี้ยภาวะความแข็งแกร่งของตัวบ้านเราเนี่ยเทียบกับภูมิภาคน่าจะเก่งกว่านะครับในเนี้ยภาพรวมก็ยังคิดว่าอยู่ในโซนของการ
อืม
sideway นะครับสร้างฐานโซนนี้อีกนิดนึงหลังจากที่ดึงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยผมก็เชื่อว่า
อืม
break out ขึ้นต่อนะครับก็ไม่ได้มีโมเมนตัมอะไรที่แย่มากมายสำหรับตัวบ้านเราเพียงแต่ว่าขึ้นมาเยอะก็
ค่ะ
เคลียร์สัญญาณนิดหน่อยอีกขาหนึ่งคือตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ช่วงของตัวผลประกอบการด้วยนะครับในเนี้ยธีมการลงทุนจากที่เล่นแบบเล่นมาเรื่อยๆตาม
อืม
indicator หรือว่าตาม story ต่างๆเนี่ยตอนนี้ต้องมาให้น้ำหนักกับฝั่งตัวผลประกอบการมากขึ้นนะครับกลุ่มแบงก์ก็เริ่ม
อืม
report มาแล้วอันเนี้ยด้วยด้วยหน้าหุ้นที่เราถืออยู่อ่ะอาจจะต้องเป็นหน้าหุ้นที่แบบ กลับมาดูพื้นฐานมากกว่า story นะครับในโซนนี้เนาะในเนี้ยจังหวะของการที่
ค่ะ อืม
shake ของราคาหุ้นเห็นว่าหุ้นบางตัววันสองวันนี้อาจจะมีทิ้งลงไปเลยก็ได้ซึ่งนั่นนะภาพแบบนั้นก็คือแสดงว่า expect ว่า quarter สามมันจะไม่ได้ดีก็เป็นภาพของการทิ้งหลบก่อนนะครับก็เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของตัวผลประกอบการรายตัวเพิ่มเติมเข้าไปด้วยครับแต่ภาพใหญ่จริง
ค่ะ
econ จริงๆผมว่ายังไม่เสียครับ
อืมได้ค่ะคุณเพชรอ่ะก็ประมาณนี้นะคะนักทุน
ประมาณนี้
อ่า ถ้าอย่างนั้นเองหุ้นที่มีพื้นฐานดีๆแบบไหนยังไงกลุ่มที่คุณเพชรจับธีมต่อค่ะ
อ๋อก็ถ้าเกิดกลุ่มที่ยังชอบผมว่า กลุ่มที่มันเป็นแบบภาพของ bottom play อะ ที่ผ่านจุดแย่ๆมาแล้ว
อืม
ท้ายท้ายสุดเนี้ยก็ยังเป็นภาพของการค่อยๆ break out ขึ้นอย่างเช่นฝั่งของเพื่อกลุ่ม J Group เนี่ยผมว่าก็ยังสวยนะคืออย่างวันนี้
อ่ากลุ่มเดิมเนาะอืม
ตลาดอาจจะมีย่อๆแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้นะคือฝั่งของตัวหน้าหุ้นพวกนี้ยังเป็นภาพของการตีเขียวอยู่นะครับอย่างฝั่งของตัว
ค่ะ
เจ เอ็ม ที เช้านี้บวกต่ออีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับฝั่งซิงเกอร์ดึงขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ กว่า เอช จี ซี ดึงขึ้นมาอีกเปอร์เซ็นต์กว่าลูกๆของ เอ่อ เอช จี ซี บวกขึ้นมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับอย่างเนี้ยภาพรวมก็คือดึงขึ้นยกแผงโมเมนตัมแบบนี้คือ bottom ทั้งกลุ่มในเนี้ยสัญญาณของการเก็งกำไรหรือว่าเล่นกับ story ของตัว earning play อ่ะผมว่าใช้ได้คือผมแตะ earning play ไว้นิดหน่อยนะครับคือสัญญาณอย่างเช่น ลูกเลยอ่ะคือ เอส จี ซีกับซิงเกอร์คู่เนี่ย
อืม
ภาพรวมของตัว คิว ออน คิว Year on Year เนี่ย quarter สามคาดหวังว่าเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นทั้งคู่นะครับ ผ่านจุด bottom หมดแล้วนะครับบวกขึ้นมาประมาณสี่ไตรมาสแล้วสัญญาณของไตรมาสนี้จะเป็นไตรมาสที่ห้าที่จะเร่งตัวขึ้นละนะครับก็
ค่ะ อืม
คิว คิว Year Year ไม่ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ ท้ายสุดเนี่ยผมว่ากลุ่มเนี่ยเล่นไปได้ถึงปีหน้าเลย ภาพรวมของการ turn กำไรจริงๆอ่ะจะกลับมาด้วยโมเมนตัมของปีหน้าเนี้ย
ค่ะ อืม
มีของถือต่อไม่มีใช่ว่าตลาดย่อ sell มาตั้งรับนะครับขยับมาที่เพื่อนของเขาก็คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักก็คือ
ค่ะ
เจ เอ็ม ที นะครับ เจ เอ็ม ทีก็
ค่ะ
quarter เนี้ยผมคาดว่านะ quarter แล้วอยู่ประมาณสักสามร้อยกว่าล้านนะครับ quarter นี้น่าจะอยู่โซนประมาณสี่ร้อยต้นๆนะครับก็เป็นภาพของการที่ดึงขึ้นสวย Q on Q แต่เทียบกับปีแล้วอ่ะต้องยอมรับว่ายังเป็นฐานที่ค่อนข้างสูงในเนี้ยเยนเยียจะเป็นภาพของการ drop แต่หน้าหุ้นแบบนี้เป็นหน้าหุ้นที่เรียกว่าหาจุดต่ำสุดในเนี้ยภาวะของตัวเยนเยียอาจจะไม่ต้องพูดถึงมากเล่นโมเมนตัมของ
อืม
Q on Q ที่ปรับตัวขึ้นที่หาจุดต่ำสุดเจอแล้วเนี่ย key นี้เป็นจุดสำคัญมากกว่าในเนี้ยภาวะของตัว เจ เอ็ม ที โซนนี้ก็ พี อี มันไม่ได้สูงครับคือเป็นภาพของการสะสมได้แล้วก็เชื่อว่า quarter สามสวยขึ้น quarter สี่เป็นจุด peak ของตัวตัวตัวปีนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยสัญญาณของการปรับเปลี่ยนทั้งมีการฟ้องร้องมากขึ้นทำให้คนกลับมาจ่ายหนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็การช้อปปิ้งของตัวหนี้ช่วงที่ผ่านมาที่เยอะมากแล้วเนี่ยภาวะของปีหน้าผมว่า เจ เอ็ม ที คือสัญญาณกำไรจะกลับมาอยู่ในภาวะที่ปกติมากขึ้นนะครับก็ไปต่อเหมือนกันก็มีของถือต่อไม่มีก็ย่อสะสมได้ไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวแม่ผมว่าถ้าทุกตัวมันมานะก็ไม่ต้องพูดถึงว่าตัวแม่ตัวที่ยังอยู่นอกนอกตลาดเนี่ยอย่างเช่นธุรกิจ
อืม
mobile ธุรกิจตี๋น้อยอะไรพวกเนี้ยมันยังเป็นภาพบวกธุรกิจที่อยู่ในตลาดเนี่ย เจ เอ็ม ที Singer เอส จี ซี Bottom หมดแล้วทีนี้ key ก็เป็นแรงเสริมเนี่ยกลุ่มนี้ผมว่าเอ่อยังมี room ในการไปต่อครับไม่ยากอะไรนะครับหรือว่ากลุ่มที่วางภาวะของการที่ all time high แล้ว all time high อีกเนี่ยอย่างเช่นโคโค่ผมว่าสัญญาณคือ bottom คือคือราคาหุ้นหาหาจุดที่สปรินตัวละคือเส้นสองร้อยวันที่เคยบอกว่าสองร้อยวันคือจุดแช่สะสมกำลังแล้วก็
ค่ะ
break out ขึ้นมาขาหนึ่งแล้วทีนี้ก็คือเล่นกับงบ
อืม ค่ะ
quarter สามได้เลยครับ quarter สามเชื่อว่า new high นะครับในนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
หน้าหุ้นที่เล่นกับ
ค่ะ
earning play อ่ะผมว่า ได้นะครับแต่วันนี้ผมว่า เพิ่มตัวหนึ่งกันคือกลุ่มของโรงพยาบาลผมว่า
อ๋อ
story ของโรงพยาบาลเนี่ยในช่วง quarter สามจริงๆถ้าดูตัดทุกอย่างทิ้งไปเอา seasonal อ่ะ
ค่ะ
โรงพยาบาลเป็นช่วงที่เป็นมีการเจ็บป่วยเยอะในช่วง quarter สามเพราะว่าฝนตกเยอะดังนั้นเนี่ย
อ๋อฝนตก
ก็มีพาโรคอะไรต่างๆมาเยอะเพียงแต่ว่าปีเนี้ยโรงพยาบาลไม่ค่อย
ค่ะ
outperform นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามีสองช็อตที่รออยู่ทั้งปัจจัยในปัจจัยนอกปัจจัยนอกคือ อ่าคูเวตช่วงที่ผ่านมาคืออ่าฝั่งตัวรัฐบาลคูเวตเนี่ยเขาหยุดในการส่งคนเข้ามาที่ไทยนะครับอาจจะรอในช็อตของการเคาะก่อนจากเดิมเนี่ยที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าโรงพยาบาลนะครับล่าสุดก็จะรอจังหวะของการเคาะให้เหลือสามโรงพยาบาลเท่านั้นเองนะครับทีนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องรอดูว่าโรงพยาบาลไทยสามตัวที่จะเข้าวินเนี่ยคือตัวไหนนะครับโดยเนี้ยมันเป็นปัจจัย
อ่า
ปัจจัยกึกกักนิดนึงสำหรับตัวผู้ป่วยฝั่งคูเวตซึ่งต้องบอกว่าคูเวตเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มียอดการใช้จ่ายอันดับต้นๆเกือบจะต้นที่สุด
เยอะค่ะ อ่า
สูงมากคือเข้ามาเขาเขารักษาอย่าง เขารักษาจะเป็นพวกแบบเบาหวานแล้วพวกเนี้ยคือมันมันรักษาต้องรักษายาวนิดนึงในภาวะของการใช้จ่ายของเขาเนี่ยมันเป็นพอชั่นที่เยอะนะครับอันนี้เป็นจุดแรกคือกักละจุดที่สองคือกักคือประกันสังคมประกันสังคมคือไม่ได้เพิ่มมาเพิ่มราคามาแบบห้าปีแล้วครับในเนี่ยจังหวะของล่าสุดเนี่ยเห็นว่าโรงพยาบาลที่ลิงก์กับประกันสังคมเนี่ยเริ่มจะถอนตัวออกเพราะว่าคือทำก็ไม่ค่อยได้กำไรมากมายแล้วก็อีกทีหนึ่งคือต้องมาตั้งสำรองย้อนกลับเนี่ยช่วงปลายปีช่วง
ค่ะ ค่ะ
quarter สี่หลายๆปีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันดูน่าเบื่อมากเนี่ยภาวะแบบนี้ เขาจัดเรื่องของตัวการคุยกันเนี่ย อนุกรรมการชุดใหม่ล่าสุดประกอบด้วยหลายๆฝ่ายนะครับทางผู้ประกอบการทางภาครัฐต่างๆเนี่ยใส่เข้ามาแล้วก็มาเคาะกันเลยว่ารอบนี้เนี่ยประกันสังคมจะเอายังไงต่อนะครับซึ่งนัดแรกที่จะประชุมเนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดนะครับคือวันพรุ่งนี้อย่างนี้ด้วยคีย์นี้ผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายของตัวประกันสังคมที่รอการปลดล็อกใกล้ๆเลยส่วนคูเวตอันนั้นเป็นโบนัสแล้วกันไม่แน่ใจว่าเขาจะเคาะกันเมื่อไหร่แล้วเนี่ยจับสองธีมเนี่ยเข้ามาเป็นธีมที่กดดันและรอการปลดล็อกแต่ราคาหุ้นทั้งกลุ่มอ่ะผมว่ามันตอบรับเชิงลบมาแล้วเนี่ยผมว่าสองธีมนี้ที่ยืนทั้งสองขาคือ เกษมราษฎร์ครับ บี ซี เอช เนี่ยโซนนี้เป็นโซนหนึ่งที่น่าจับตาเพราะ บี ซี เอช มีทั้งผู้ป่วยอินเตอร์แล้วก็ในขาของตัวผู้ป่วยประกันสังคมซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของประกันสังคมอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ก็
ค่ะ
ให้ให้ให้จับตามมอนิเตอร์ของตัว บี ซี เอช ไว้เพิ่มเติมแล้วกันครับอืมๆ
อืมอ่ะได้ละ
ประมาณ
บี ซี เอส นะคะนักลงทุนก็ มันก็มาเรื่อยๆนะฮะคุณเพชรตัวนี้นะ
ใช่
ที่พี่ดู
ใช่ครับ ใช่
ยืนเหนือเส้นสองร้อยวันอืม
ก็จริงๆเป็น เป็นโรงพยาบาลหนึ่งในสองโรงพยาบาลที่ที่เรา call ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเป็นอินเตอร์จ๋าเลยเนี่ยผมผมชอบ บี เอช
Yes นะฮะ
นะครับ บี เอช นะครับบำรุงราษฎร์คาดหวังถ้าเกิดเล่นเล่นเล่น story ของตัว earnings play ก็ได้นะครับคืองบ quarter นี้ของตัวบำรุงราษฎร์ผมเชื่อว่า new high ในเนี้ยแต่ราคาหุ้นมันมันเก่งขึ้นมาก่อนไกลเหมือนกันในเนี้ยภาวะแบบนี้ตลาดเช็คเช็คลงมาโอเคเล่นเพื่อรับกับฝั่งของตัวงบ quarter สามผมว่าน่าสนใจแต่ถ้าเกิดเหยียบสองขาเลยทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกเนี่ยผมว่าอีกตัวหนึ่งที่เรา call มาเนี่ยคู่กับ บี ซี บี เอช เนี่ยคือ บี ซี เอช นะครับ ประมาณนี้
ค่ะ ก็ก็ลองดูนะคะตัวใหญ่ตัวแม่เขาเลยอ่ะส่วนนักลงทุนฝากถามกลุ่ม J อีกตัวหนึ่ง เอส จี ซี มองยาวถึงหนึ่งบาทแปดสิบหรือมองยังไง เอส จี ซี ค่ะ
เอส จี ซี เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วครับ ในเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงคือ
อืม
quarter สาม
อืม
new อ่าไม่ใช่ new high quarter สามเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year นะครับแล้ว quarter สี่เร่งตัวขึ้นต่ออยู่แล้วนะครับตอนนี้เงินหมื่นบาทเริ่มทำงานแล้วนะครับจะเห็นว่าจังหวะของการปล่อยตัวสินเชื่อเนี่ยปล่อยไปที่มาจากเงินหมื่นบาท เพราะว่าเขาเจาะไปที่อ่าตัวมือถือที่เป็นแบรนด์จีนเนี่ยเนี่ยด้วยเข้าเข้ากลุ่มเป้าหมายเป๊ะๆเนี่ยภาวะของตัวกำไรเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
จะเร่งตัวขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไปจนถึงปีหน้า มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดตามหลักการของตัว Fundamental มันคือ snowball effect คือวันนี้ถ้าเกิดเริ่มเริ่มทำทำดีลตัวสัญญาในการเช่าในในการซื้อซื้อแล้วก็ผ่อนเนี่ยจะเห็นว่าคนที่ทำสัญญาก็ต้องผ่อนไปอีกประมาณสัก
อืม
สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าโปรเจกต์เนี่ยภาพแบบเนี้ยสมมติว่าเดือนนี้เราปล่อยละเดือนหน้าก็จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาปล่อย
ค่ะ
อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า snowball effect คือกำไรมันจะบวมขึ้นเรื่อยๆนะครับในเนี้ยภาวะแบบนี้ราคาหุ้นก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ราคาหุ้นตอนนี้ก็ยังแม้ว่าสปริงขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
แต่ผมว่ายังไปได้ไม่ไกลมากในเนี้ยภาวะแบบนี้คือยังเชื่อว่ามี
ค่ะ
room ในการไปต่อนะครับ
โอเค
ตัวราคาเป้าหมายเราวางไว้ที่หนึ่งบาทเก้าสิบหกครับนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทางด้าน เอส จี ซี ตัวตัวลูกเขานะตุนประมาณหนึ่งบาทเก้าสิบหกเขาบอกถึงหนึ่งบาทแปดสิบไหมก็ประมาณหนึ่งบาทเก้าสิบหกนั่นเองนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะโกโก้ก็เหมือนเดิมเนาะตามกันต่อไปนะคะนักทุนค่ะแล้วก็กลุ่ม J ก็มาละ เจ เอ็ม ที คุณจุ้ยอ่าทางด้านอีกท่านหนึ่งบอกว่ากำลังเบรกนั่นเองนะฮะ เจ เอ็ม ที ก็ลองดู Stop Loss ให้ไปแล้วด้วยนะฮะอืมหมดแล้วแหละส่วนมายุพักเองหรือว่าอ่าเม็ดเงินเขาจะทยอยไหมอะไรไหมคุณเพชรคะ
คือคือใน story ของวายุภักษ์เนี่ยคือต้องบอกว่าเม็ดเงินเข้ามาเนี่ยแสนห้านะครับถือว่าเยอะมากแสนห้าเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นข่าวการที่ค่อยๆทยอยในการซื้อแล้วเห็นว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีอ่ะพูดผิดตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยเห็นว่าสัญญาณของตัววายุภักษ์เนี่ยทำงานก็คือเราเห็นภาพของการที่นักนักลงทุนสถาบันเนี่ย
อืม
report รายวันเนี่ยซื้อสุทธิทุกวันเลยสวนทางกับต่างชาติที่ส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นภาพของการขายอาจจะสลับซื้อมาบ้างเป็นบางวันแต่ในฝั่งตัวนักลงทุนในประเทศเนี่ยเป็นภาพของการซื้อตลอดซึ่งเนี่ยแหละเม็ดเงินส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าเป็นข่าวของตัววายุภักษ์น่ะที่ค่อยๆซื้ออย่างค่อยเป็นค่อยไปคือไม่ต้องรีบไม่ต้องอัดทีเดียวตุ้มแสนล้านเดี๋ยวเซ็ตจะ
ค่ะ อืม อืม
จะจะรับไม่ไหวพอนะครับเนี่ยภาพเป็นเป็นภาพของการค่อยๆพยุงนะครับอันนี้เชื่อว่าเม็ดเงินแสนห้าเนี่ยยังไม่จบครับยังเป็นภาพของการค่อยๆพยุง ในวันที่ตลาดเซอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นกัน ผมว่าวายุภักษ์จะทำงานมากขึ้นนะครับ เป็นทางของการค่อยๆ ก็เป็นการลงทุนระยะกลางยาว สิบ ปีเนาะสำหรับตัววายุภักษ์นะครับแต่ถ้าคุณ
ไป ทยอยซื้อทยอยขาย
คนไม่นั้นก็สามารถมามาขายกันในตลาดรองได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเอาเอา nature จริงๆของวายุภักษ์คือการลงทุนระยะกลางยาว ที่
อืม
ดูหน้าหุ้นที่มีพื้นฐานดีมี อี เอส จี สกอร์ที่ค่อนข้างสวยนะครับเอ่อเลเวลอาจจะแบบ double A up อะไรเงี้ยนะครับ เป็นต้นเนี่ยภาพรวมก็ต้องบอกว่าวายุภักษ์ยังทำงานเรื่อยๆครับ แล้วก็ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ หน้าหุ้นอะไรที่เข้า gap เซมาก็เป็นภาพของการพยุง ผมว่ารอบนี้คือดูหน้าหุ้นที่ เป็น proxy สำคัญนะ ผมว่าแบงค์ แบงค์แบงค์น่าเป็นอ่า proxy ของตัววายุภักษ์เพราะ วายุภักษ์กองเดิมของเขาเนี่ยเขาถือ เขาถือปตทกับ เอส ซี บี ที่เยอะที่ trigger เกินแล้วในเนี้ยภาวะของการที่มันมีเขาเรียกว่าตามหลักการของการการกระจายของกองทุนเนี่ยมันมีเรียกว่า group limit ในเนี้ย อ่า single limit กับ group limit คือจำนวน หุ้นรายตัวเขาถือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ และ group limit ถือเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ปัจจุบันน่ะ เอส ซี บี ถือเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเนี้ยเขาคง add เข้า เอส ซี บี ไม่ได้ แต่ add เข้าแบงก์ตัวอื่นได้ ส่วนปตทถือเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วในเนี้ย ทั้งปตทแล้วก็ปตท and the gang เนี่ยเพื่อนเขาอะยัง
กิน เต็มพอร์ตเขาละ
ใส่ไม่ได้ทีเนี้ยคือบ้านเรามันมีต้องบอกว่าบ้านเรามันมี หุ้นไซส์ใหญ่ๆ ที่เป็น core port อะอยู่ไม่กี่ sector ทีเนี้ยแบงก์อะพลังงานตัดทิ้ง add เข้าไม่ได้แบงก์ยังเป็นพอชั่นใหญ่ที่ใส่เข้าได้นะครับ
อืม
ไอ ซี ที ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นไล่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ยกแผงบวกกับตัวกราฟเหมือนแบบเหมือนเป็นกราฟ and the gang อะนะครับในนี้ภาพรวมแบบนี้ก็คือไล่ขึ้นมาเยอะก็เขาคงต้องคิดนิดนึงในเชิงของ valuation แต่ค้าปลีกเนี้ยก็พอที่จะใส่ได้เนี่ยผมว่า หน้าหุ้นพวกค้าปลีกแบงก์พวกเนี้ยสัญญาณของวายุภักษ์มันเป็นข่าวการค่อยๆค่อยๆใส่ ได้อยู่ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ประมาณนี้
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรขอบคุณค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
แต่หุ้นที่คุณเพชรแนะนำนี้ก็เป็นหุ้นที่ต้องเรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องราวกำลังซื้อในประเทศนั่นเองนะคะนักลงทุนก็ลองดูวิธีการติดตามหุ้นหลายๆตัวในตอนนี้ในเรื่องราวของพอร์ตการลงทุนนั่นเองนะคะอ่ะก็เป็น trick ไปแล้วนะคะ เอส